อ่าสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาสอน เอ่อลง prop add-on นะครับ ที่ใครก็แล้วแต่นะครับ ที่ซื้อไปหรือว่าไปหาโหลดมานะครับ อันนี้จะเป็นคลิปแค่สอนลงนะครับ ไม่ได้สอนเอ่อทำ prop อะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าผมเปิดคอร์สอยู่ก็ลองเข้ามาในดิสได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ไว้ด้านล่าง โอเค ก่อนอื่นเนี่ยขั้นตอนหนึ่งเลยที่เราต้องมีก็คือ OpenIV นะครับ แล้วก็ ไฟล์ที่ผมจะให้ไว้ทั้งหมด สี่ ไฟล์นะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะอัปโหลดลงมาให้นะครับ สามารถโหลดกันได้ ซึ่งในไฟล์จะไม่มีพ็อปอะไรนะครับ แต่ว่าได้เตรียมข้อมูลส่วนใหญ่ไว้ให้แล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ให้เรามา OpenIV นะครับ มันก็จะเป็นหน้าต่างนี้ ให้เราสร้างโฟลเดอร์ mod ขึ้นมานะครับ คลิกขวานะครับ ตรงพื้นที่ว่างนะครับ new แล้วก็โฟลเดอร์เลย แล้วก็เขียนชื่อ mod สร้างโฟลเดอร์ mods นะครับ แล้วก็ไปที่เครื่องหมาย พอสร้างเสร็จปุ๊บได้มาเป็นโฟลเดอร์ mod จะไม่เป็นจะไม่เป็นโฟลเดอร์สีม่วงนะครับ ให้เรากดที่ tool นะครับ เอ เอส ไอ Manager นะครับทำการ install สอง ตัวบนนะครับออก หรือ สาม ตัวเลยก็ได้นี่แล้วแต่เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ mod นะครับ เสร็จแล้วมาสร้างนะครับโฟลเดอร์นะครับ new เหมือนกันอัปเดตสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า update นะครับ นี่อย่างนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์สีฟ้าอัตโนมัติเลย เสร็จแล้วกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทีนี้ด้านใน สอง ไฟล์นี้จะไม่มีนะครับ ให้เราสร้างโฟลเดอร์ชื่อคูณ หกสิบสี่ ขึ้นมาก็คือ x หกสี่ นั่นเองครับ new นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ x หกสี่ นะครับ ส่วนโฟลเดอร์ update dot rpf เนี่ย ให้เราไปที่หน้าแรกสุดของ จี ที เอ วี นะครับ มาที่อัปเดตตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้อยู่ใน mod ไม่ได้อยู่นะครับ คืออยู่ในหน้าตัวเกมเลยอัปเดตนะครับก๊อปตัวนี้มาครับ update dot rpf นะครับก๊อปตัวนี้มานะครับ มาใส่ในอัปเดตที่อยู่ใน mod อีกทีนึงนะครับ ก็จะได้เป็น update dot rpf นะครับ ซึ่งในที่นี้เราไม่สามารถก๊อปที่อยู่ใน OpenIV ได้นะครับ ให้เราทำการไปในโฟลเดอร์ตัวเกมของ จี ที เอ วี นะครับ ในที่นี้ก็คือเรามากดตรงนี้ก็ได้ง่ายกว่านะครับ อย่างนี้นะครับ พอเปิดเสร็จปุ๊บ เนี่ยครับ เราก็ไปที่โฟลเดอร์อัปเดตนะครับ เสร็จแล้วเราก็อัปเดต .rpf เนี่ยครับ Ctrl C ก๊อปมาเลยนะครับ แล้วก็ไปไว้ในโฟลเดอร์อัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาใน Ctrl V วางไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่าขั้นตอนนี้ในกรณีที่ก๊อปเสร็จแล้วนะครับ เราสร้างโฟลเดอร์คูณหกสี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์คูณหกสี่ ตึ๊บนะครับ ในส่วนนี้ให้เราสร้างโฟลเดอร์นะครับ คลิกขวา new ขึ้นมาโฟลเดอร์ชื่อว่า ดี แอล ซี pack นะครับ มี S ด้วยนะครับ แล้วก็เข้าไปนะครับ ในส่วนนี้คือให้เราก๊อป ตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับ พวกนี้นะครับ garden th นะครับ prop ตัวนี้ครับโฟลเดอร์นี้เข้าไปปุ๊บพอเข้าไปเข้าไปนะครับ เราก็เข้าไปเรื่อยๆตึ๊บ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 นะครับ ในส่วนนี้คือจะไม่ได้เป็นเหมือนผมนะ พวกนี้คือจะเป็นพ็อปของผมหมดเลยนะครับ ซึ่งบางตัวก็แจกบางตัวก็ไม่ได้แจกนะครับ ก็ดูในนี้ได้เลยนะครับ พอมาพอเข้ามา ถึงประมาณอ่าพอเรากดเข้ามาในโฟลเดอร์นี้นะปุ๊บ ดี แอล ซี นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่ตรงนี้พอเกือบเข้าหน้าตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อว่า Garden Test เอ่อ prop เอ้ยขีด prop นะครับ .rpf เรา คือในโฟลเดอร์นี้ก็คือจะเอาไว้ใส่ prop ทุกอย่างนะครับที่ที่ได้คุณได้โหลดมาเลยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในส่วนนี้ให้เรา copy setup กับ content นะครับสองตัวนี้นะครับ ดึงเข้ามาในนี้นะครับ ก็คือทับกันไปเลยนะครับ แต่ในส่วนนี้คือผมไม่ทับนะ เพราะว่าผมใช้คนละตัวกันนะครับ เนี่ยนะครับ ในส่วนนี้คือให้เราได้ก๊อปก๊อปลงไปวางได้เลยนะครับ มันเป็นโค้ดที่จะใช้อ่านค่านะครับพวกนี้นะครับ ก็คืออ่านพวกตัว วาย ที วาย พี ที่อยู่ด้านในนั่นเองนะครับ แค่นี้ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่จะใช้ในเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยว โอเคนะครับ ในส่วนนี้คือถ้าเกิดว่าเราทำการติดตั้ง ตัว OpenIV แล้วก็ลง mod อะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ลงโมเดลอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกครั้งที่เราโมเดลใหม่เข้ามาต้องเปิดปิด Code Walker ใหม่นะครับ ตัวนี้หาโหลดได้ตามเน็ตเลยนะครับ เวลาเราเปิดขึ้นมาให้มาที่ View แล้ว Enable Mod ดี แอล ซี ไว้นะครับ แล้วก็ ดี แอล ซี Level เปลี่ยนเป็น เอ็ม พี Christmas สองพันสิบแปด นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัว เอ็ม พี Heat เนี่ยมันจะมีบั๊กบั๊กชนิดนึงอยู่ มันจะเป็นเหมือน Object ลอยครับ แล้วมันจะทำให้เราค้างนะครับ แนะนำให้อยู่ที่ตัวนี้จะ work สุดนะครับ กรณีนี้ก็ถ้าคนใช้เป็นอยู่แล้วคือจะมีคลิปสอนทำแบบทั่วไปนะครับ อันนี้ของผมยังไม่มีสอนนะครับ ก็แต่ว่าอยู่มีอยู่ในคอร์สสอนอยู่ในกลุ่มดิสนะครับ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับโอเค ในกรณีนี้คือให้เราทำการทำ prop ใหม่ขึ้นมานะครับ เอยทำ Wire Map ใหม่ขึ้นมา สำหรับคุณที่ทำ map เป็นแล้วนะครับ Wire Map New Entity นะครับ เสร็จแล้วก็เสก prop มาได้เลย อย่างเช่น กรณีผมจะเสก wall ขึ้นมา เอ่อ Pura ดีกว่า เอาเป็น Pura Wood หรือเปล่า อ้าว นี่นะครับ ผมเสกขึ้นมาแล้วเรียบร้อยหนึ่งอันนะะสมมติว่าผมทำไปหลายๆอันแล้วนะครับ เรียบร้อยอ่ะหลายๆอัน ผมก็ติ๊ก calculate ในที่นี้คือใช้ วาย ดี อาร์ กี่อันก็ได้นะครับ วาย ดี อาร์ เนี่ยคือเป็นเป็นตัว Object นะครับ ซึ่ง วาย ที วาย พี ที่ให้ไปอ่ะ มันจะเป็นเหมือนว่าเป็นเหมือนตัวอ่าน Object นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ใช้แค่ วาย ที วาย พี เดียวก็คือเวลาคุณเซฟเนี่ยอย่างเช่นนะผมทำให้ดูเลยตึ๊บๆเซฟเสร็จแล้วนะสมมติเซฟแล้วนะ main คุณมาที่ Tool นะครับ แล้วก็ Main Face Generate นะครับ Generator มันจะเป็นตัวที่ใช้อ่านค่า วาย ที วาย พี อีกทีนึงนะครับ เพราะว่า Main Face เนี่ย จะเป็นเอ่อตัวบ่งบอกว่า map ชนิดนี้ map ชื่อนี้เอ่อใช้เอ่ออ่านค่า วาย ที วาย พี ตัวไหนบ้างนะครับ ประมาณนั้น ซึ่งในกรณีนี้คือถ้าสมมติว่า คุณโหลดเอ่อ map ฟรีผมไปส่วนใหญ่แล้วมันจะอ่าน วาย ที วาย พี ตัวเดียวก็คือ Garden Head Prop นะครับ ที่อยู่ใน โฟลเดอร์นี้นะครับเนี่ยพวกโฟลเดอร์พวกนี้นะครับ เห็นไหม Garden Head Prop คือจะใส่เป็นพวกโค้ดอะไรต่างๆไว้หมดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับที่จะใช้อ่านค่าพวก Object ต่างๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เวลาเราเซฟเนี่ย main face ก็คือให้เรา Ctrl A นะครับก๊อปให้หมดเลยก๊อปพวกนี้หมด map ก็คือเซฟแล้วเอาไว้ในโฟลเดอร์ปกติได้เลยนะครับ ก็คือหนึ่งเลยก็คือที่ต้องมีก็คือเดี๋ยวผมจะ ลงไว้ให้นะครับ เป็นตัวที่เออผมลงฟรีไว้คือน่าจะเป็นตัว Main Phase นะครับ ที่ผมจะแถมให้ไปนะครับ Main Phase คือมันไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะครับ มันเป็นแค่ทำปกติ แต่ว่าไฟล์มันจะเป็น .ymf นะครับ นี่ เราก็คลิกขวานะครับ edit ได้เลย ต้องต้อง edit นี่คือต้องมา edit ใน OpenIV เท่านั้นนะครับ Ctrl A แล้วก็ Ctrl V วางนะครับ แล้วก็ save ปุ๊บ เสร็จแล้วคุณก็ ลาก main phase มาลงนะครับ ในแบบใน map คุณนะครับในเออเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ว่า test map แล้วกันนะครับโฟลเดอร์ ใน map คุณเนี่ยหนึ่งเลยก็คือ ต้องมีตัว ymap นะครับ ymap ต้องตรงกับตัวนี้นะครับใน main phase นะครับ ถึงจะแสดง ตรงนี้คุณชื่ออะไรใน ymap คุณก็ต้องชื่อนั้นนะครับ ในกรณีนี้คืออ่าตรงนี้ test map ผมก็ชื่อ map นี้แหละ แล้วกด calculate ไปนะครับ clear all flag ด้วยแล้วก็ save ทับอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ในจุดนี้ก็คือเรามาดูในส่วนของ ymap นะครับ test map ก็จะมี ymap กับ ymf ละทีนี้เราก็ไปดึงตัว object ที่เราใช้มานะครับ ซึ่งในกรณีนี้คือ gpula wood นะครับ แล้วก็ไปดึงมาที่เป็น .ydr นะครับ gpula wood ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็เปิดกันมาใช่ไหมอ่าโอเคใช่นะครับ เราก็ดึงลงมานะครับปุ๊บ อ่า ydr ymf ymap นะครับ จะเหลือตัวที่อ่านเอ่อ main phase อ่านค่า Y T P นี่ก็คือตัว garden head ขีด prop ที่มันได้แจ้งไปใน code walker นะครับ นี่ก็คือตัว garden th prop ตัวนี้ครับ แล้วก็ดึงลงไปแค่นี้ครับ ก็ map ก็จะรันแล้วนะครับ map จะไม่รันก็ต่อเมื่อคุณอาจจะไปเปลี่ยนเผลอเปลี่ยนชื่อ ymap แต่ว่าคุณไม่ได้แก้ตัว main phase อะไรทำนองนั้นนะครับ อันนี้คือปัญหาที่จะพบกันบ่อย สองเลยก็คือคุณไม่ได้กด calculate ตรงนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นการ เอ่อ extend min max ก็คือจะเป็นมุมเอ่อมุมซ้ายขวาของของกรอบอะครับ ก็คือพวกนี้ เนี่ยกรอบก็คือกรอบกรอบซ้ายก็คือของตรงที่ผมไอ้นี่นะครับ กับกรอบขวาคือมันจะอ่านค่าสูงสุดเป็นมุมเฉียงแนวเฉียงนะครับ เป็น ภายในกรอบสี่เหลี่ยมนั่นแหละก็คือ min min max นะครับ มันจะอ่านรอบๆนั้นทั้งหมดนะครับ ซึ่งเวลาเรากดที่ ymap คือมันจะอ่านส่วนสี่เหลี่ยมของทั้งหมด คือถ้าพูดอย่างนี้ก็อาจจะงงหน่อยนะครับ โอเค ก็กด calculate ไปแล้วก็ save ถ้าขึ้นดอกจันมาให้กด save นะครับ โอเค เรียบร้อยแค่นี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการลง map ของเซิร์ฟนะครับ โดยการใช้ Prop Add-on นะครับ วิธีของคนอื่นอาจจะง่ายกว่า หรืออะไรยังไงก็ต้องไปปรับเปลี่ยนกันเองนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็เลือกซื้ออะไรก็ดูที่ Gmap ได้ครับ